ตาวัย 70 ปีมีเงิน 10 บาทเดินเท้าจากแปดริ้วกลับชลบุรีระยะทางกว่า 60 กม.ตาวัย 70 ปีมีเงิน 10 บาทเดินเท้าจากแปดริ้วกลับชลบุรีระยะทางกว่า 60 กิโลเมตรโชคดีเจอเจ้าอาวาสวัดดังเห็นเลยช่วยชาวเน็ตแห่ชื่นชม อนุโมทนาสาธุ จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าเราทำความดีด้วยหัวใจตอบแทนแผ่นดินโพสต์ข้อความว่าโยมเดินมาจากแปดริ้วเพื่อจะไปบ้านญาติที่บ้านบึงมีเงินติดตัว 10 บาท จึงได้ช่วยเหลือค่ารถและค่าอาหารขอให้โยมเดินทางไปพบญาติอย่างที่ตั้งใจไว้สาธุสาธุสาธุบุญรักษาจ้าโยมสิ่งไหนที่พอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปก็จะทำให้สังคมเราได้อยู่เจริญพร พร้อมกับคลิปวิดีโอของชายสูงอายุประมาณ 70 ปีนั่งตากแดดอยู่ข้างทางมีของสัมภาระอยู่หลายถุงริมถนนเส้นพานทองมาโป่งต่อพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยในคลิปจะเห็นว่าพระครูสังฆรักษ์สุริยาธิรสุทโธเจ้าอาวาสวัดวรพระสังฆวาสกำลังยืนคุยและสอบถามจากนั้นก็ได้ให้เงินกับชายดังกล่าวไว้เป็นค่ารถและซื้อข้าวกินระหว่างทางหลังจากที่มีการโพสต์คลิปดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาวันที่ 2 ธันวาคม 66 เวลา 14 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดวรพระพรตสังฆวาสหมู่ 5 ต.บางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีพบกับพระครูสังฆรักษ์สุริยธีรสุทโธเจ้าอาวาสวัดวรพระสังฆวาสเล่าว่าเมื่อวานได้เดินทางไปบ้านเพื่อเอาข้าวไปให้โยมแม่หลังจากที่กำลังจะกลับวัดเพื่อเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาต่อพอได้มาเห็นชายคนหนึ่งอายุประมาณ 70 ปีนั่งอยู่ข้างทางกลางแดดที่กำลังจ้าและมีข้าวของวางอยู่เยอะจึงได้สอบถามว่าโยมจะไปไหนทางโยมก็ตอบว่าเดินทางมาจากแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังจะเดินเท้าไปหาญาติที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สาเหตุที่เดินเพราะไม่มีเงินค่ารถเงินที่มีติดตัวก็มีอยู่ 10 บาทไม่พอค่ารถค่ากินจึงต้องเดินเท้ากลับจากนั้นก็ได้ให้ปัจจัยส่วนตัวกับโยมไปเพื่อเป็นค่ารถและค่าข้าวไปส่งที่ท่ารถเพื่อให้ได้กลับไปหาญาติอะไรที่พอจะช่วยได้ทางเจ้าอาวาสก็ช่วยเพราะสัตว์สังคมจะได้น่าอยู่จากระยะทางจากแปดริ้วมาบ้านบึงก็ระยะทางกว่า 60 กิโลเมตรเดินเท้าข้ามจังหวัดก็ไกลอยู่จึงช่วยกันไปในยามลำบาก